บอกข้อเราได้บาน อามิจังบ่เทียงมัน พันไปทุกเท่าข้ามบ่เอาอีกแล้วเสียงเรา
อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว
สัพพะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีปะขาวปู่ตาปู่ภูมิปู่บุญภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซองลูกหลานมื้อนี้มากราบคารวะ นำปัจจุปัจเจยรวมถวายเด้อปู่เด้อทรงผลหมากหลากไม้นิมนต์
เออ มาอีนั่งมา ไม่มอง ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบเสียง คักไงวะ ทดสอบเสียง ก็สิไปหนามาหลังฮัลโหลสะก่อนเนาะ
ครับ
ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งห้าฮัลโหลหนึ่งห้าผัดวายี่เนาะ เบ้าไปทันที มันต้อง test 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 ตรงนี้ test เสียงก่อน เป็นจังไรอีนางนก อีนางนกน้อย
ไปคิดฮอดพ่อล่ะจ้ะ
เออมาลูกมาของอีนางนกน้อยว่ะ เอ้ยบอกมาหาพอจะเคลียร์เป็นนักขึ้นทุกขึ้นน่ะให้ลูกเออเอาเอายกดื่มไม่แห้งแล้วลูกเออ
จ้ะ
ให้ไม่โถกไม่ราไม่โถกไม่มา มาด้วยใจเลยอีพอเออลูกหลานจังไม่ทุกข์ไม่หนักอ่ะบาดนี้ โป๊ดเด้อพอถือโป๊ดหายแล้วโป๊ดอย่างหนึ่งถึงแล้วลูกเด้อให้ดูเดินไปทุกข์
พ่อซอยหนูด้วย
ให้เข้ามากค่ะคือบ่สมพ่อใดก็ให้ได้บ่สมพ่อรวยก็ให้รวยแล้วลูกเด้อเอาห่างไม่ดีได้บ่เป็นหนังหรอกอืมอธิษฐานติดแล้วลูกเด้อด้วยบุญบารมีเอาอีนั่ง
จ้ะ จ้ะ
หนักนอกเก็บอืม อธิษฐานติดขอเพิ่งผ้าบารมีองค์ปู่ที่ผาขาวปู่ตายแล้วลูกเด้อ
จ้ะ
ปู่ผู้ปู่บุญคุณเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าท้องเมื่อมีมาสักการะบูชา แบบนี้จะถือเสียงเรียงนั่งเองพออยากเบิ่งตัวจริงรอว่าว่าฉันว่า
เออ
แม่ผู้มารับการกระไรเนาะ
อยากเห็นปู่อยากเห็น
พ่อผู้ขาเป็นแฟนคลับได้ว่าฉัน พ่อก็เลยว่าครับแปลว่าหนังเนาะบักเสียเองว่า สายบุญที่พ่อนั่นแหละว่าฉัน
ครับเป็น เอฟ ซี ครับ
สายบุญเขาเรียกเอฟซีเขาเรียกว่าแฟนคลับภาษาใหม่นะพ่อถับคำใหม่ว่าฉัน
ครับผม
อยากมากราบข้าระบาดไอ้พอของไอ้นั่งนกหน่อยถามว่าถึงมีโชคมีราบมีโชคมีได้มาหาพอแล้วสิได้อยู่แล้วลูกเรา
จ้าให้พ่อ
สา
เอ้ยได้บักม่วงมาฝากพ่อุว่าค่ะ
สาธ
บักม่วงชุกบักม่วงหรือพักหนอกคุณนะ
อืม
มือแรกถึงได้คุยแคบแคบรู้นะ พักหนอกมาเปิดแบบแคบพักหนอกตัวบาทเนาะเขาไปเก็บเอาน้ำแห้งหน้าร้ายเอาเสียงไปโชกโชกโชกเอาขั้นว่ามีเสียงเอามีดเทาะเทาะเทาะ
จ้า จ้ามีดแล้วปะ
ร่างแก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 งผู้ใดเคยวันก้อยปลาชิวบาท
มีดแล้วปะ
อ้าวเข้าทาเลยกับรากป่าเนาะ
อืม
ของอีสานบ้านเฮา ไปหาเก็บป่าค้า มาร่างเลยดีครูเก็บออกมาฝากบาท
อืม
อ๋อใช่บักกอก
โอ้โหจ้ะ
แค่พักอีหลีได้ เคยกินมาลูก เคยกินมา
เคยกินอยู่เจ้าค่ะ
เอ้ยกิน
แค่ได้เนาะ
จ้า
แซ่บจ้ะ
ข้าเจ้าเก้าบาท
เออ
เอาพักนอกพักให้ไก่มาคุยกับบาท เข้าท่ากันนะบาท
แซ่บใส่บักกอกแซ่บเลย
เออได้อันที่เขาขากากบาทนึงอ้าวออกห้อนท้องว่านี่ เขาเอิญว่าขาเชี่ยก็
อ่า
เนาะ
เสีย
จ้า
ขาเชี่ยก็ตอก ร่างป่าดึกบีบีคุยโอ้ยว่ามันธรรมดา
ตาเสีย
โรคอีหยังก็ว่ามากำกายที่ขั้นเจอที่คิดดีตีเขาแล้ว ขักแรงเนาะ
กินบ่เป็นแล้ว
ว่ามันธรรมดาเลยโควิดที่เก่ากับที่เก่าโรคว่า
พากันฟังมักแต่เสียงนี่ล่ะ
เออ
ถ้าขั้นเจอที่คิดดีตี คอยขอร้า ว่ามันธรรมดาได้ ขาเชื่อไรคุณนะ
เออ
พักนอกคือกันเด้อสมุนไพรผู้นี้
อ่า
เป็นยาแก้ทำนอกทำใน
อืม
ผู้ใดว่าท่านถือเลยผู้ใดทำในอยู่กับกินทักก่อนเด้อน้ำใบบัวบก
จ้า
เขาเอ่ยพักนอก น้ำใบบัวบกก็คือพักนอก เนาะทำไมใหม่เขาเรียกกันนะลูกเนาะ
พ่อลูกหาข้าวให้พ่อกินพ่อถูกใจบ่ล่ะแซ่บ
ว้าได้กินคู่มือคู่เว้นลูกหลานหาให้กินของอีนั่งนกก็หาให้พ่อกินอยู่ได้
แซ่บบ่ล่ะพ่อ
อร่อยมากเลยถูกใจแล้วลูกเด้อ
จ้า
เออสิปุ๊บเรื่องไงกินก็แบบจะคิดหลาย
คิดตัวพ่อ
เออได้หนักใจหลายอุกอังไรเพราะใครคิดตา
จะมีจะ ปูเอ้ย
ย
อุกตัวนั่งอยู่กระจุกกระเจ้าอยู่หั่น
เออใครสิตายแต่อีพอเออครับแค้นใจจังมาหาอีพอกับว่ามีค่าน้ำมันรถมาค่ะ
บ่มีแล้ว
เออมือนี่เดี๋ยวสิชงค่าน้ำมันรถเขาลูกเนาะ
จ้า
ค่าน้ำมันรถสิชงให้จักบาทเอามาถูกมันหนักนะลูก
ถูกอีหลีเด้พ่อ
เออเงินข้ามกำแก้วกับว่ามีมาด้วยใจเลยอีพอเอ้ยว่ากันจังแม่งอืม
ให้หมู่เขาเจ้าเสียบต้นให้ก็
อืม เออจังค่ะ
เสียบยากยาก
มันเป็นจังทางเราค่อยเป็นค่อยไปเออด้วยใจเป็นกุศลใจมากกราบคารวะพอแล้วถึงนี้โชคแล้วลูกเด้อได้โชคได้ราบน้ำกันน้ำหนักเดี๋ยวพ่อสีให้ปิ้งปิ้งแป๊บเดียวปิ้งปิ้งเดี๋ยวเดี๋ยวหาพ่อรับขายก่อนนะลูกนะเดี๋ยวพ่อจะปิ้ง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 ให้นะ
สาธุ จ้า
คุณแม่ถวาย
เออเขามาลูกขายทางไหน
ทั้งทั้งซ้ายจ้า
บอก
เอออันนี้เขาอยากถ่ายเนาะ
ปู่ จ้า
เออนายทหารจังไรถือว่าหูจักชายหูจักขวบคักแน่นะเอออีนั่งหลังได้มากราบข้าระวะถึงสถานที่พอเออชะอ่อนหลายว่า
<laughs>
มี
จัง
อันซ่อน
อ่อนทอดคือหนังอย่างนี้ฉันนี่พอแวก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 คือได้โทษสถานหัวแล้ววะ
เงียบอยู่
จากเราอีหยังอย่างนี้ฉันแวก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 หัวขวดมาฉันฉันชะอ่อนอีพอหลายจ้ะ
ก็พ่ออยู่ได้น้ำปูเว้าล่ะ
เอออยากมาหาอีพอเอ้ยมาด้วยกิ๊บมาด้วยใจไอ้พอว่าค่ะ
ปูสอนลูกสอนหลาน
มีความถูกหลายว่าค่ะ
จ้ะ
เลขกับว่าท่านได้ถือแบบพอแต่ว่าหันดักมาว่าค่ะมาด้วยใจเป็นกุศลอยากมาถึงตัวกิ่งปูตาสีรอขนาดไหนว่าค่ะ
รอ
คือคุยแฉะว่าค่ะมาบังตัวกิ่งแม่อีหลีรออีหลีผัดว่าอะไรเนาะนั่นเขาว่าเนาะกันเนาะเราได้พอ
สาธุ
มันเป็นเรื่องทางหลักของแท้มันว่าคือของเทียมเลียนแบบนะถามว่าข้อเข็งเบ่งหายว่ามีแล้วลูกเราถามหาโชคหาราบเออแต่มาหาพอแบบหาพอก็จะประทานให้แล้วลูกเรา
สาธุ
ประทานให้ลูกร้านได้มือโชคมือราบได้กินได้ทานมาลูกเนาะหาบาททิ้งบาทว่าเป็นนักลูกเออคอยเทไปคะโชคบุญไปแล้วลูกเราเออคอยเป็นคอยไปต่อไปก็จะได้ถามน้ำการนานๆลูกพอเบิ่งเราเด้อ
จ้า
เออพี่แต่ว่าว่าช่องเบิ่งเราดิเออว่าลูกร้านคือได้เฮ็ดได้ถามช่วยกันเออมันก็จะเป็นบุญเป็นกุศลของเจ้าของน้ำเด้อลูกเด้อ
จ้า
ผู้ดวงบ่มีที่วาสนาบ่ดีอาศัยผู้เพิ่นมีดวงแล้วลูกเด้อพาเฮ็ดพาถามอืมบางเทื่อบางที่บุญบารมีเฮาบ่ถึงก็บ่สามารถที่ได้สร้างได้แต่บุญบารมีเขาถึงเขาทางได้เฮาหอยเฮาแขนไปนั่งได้ลูกเด้อเงินร้อยท้องร้อยห้าบาทสิบบาทสามบาทได้ทางแดนนรกสวรรค์ได้คุณนี่ลูกได้ทางช่อยกันเป็นอานิสงส์จากของแล้วลูกเด้อเพื่อพบพุ่มพ่ายมาตายไปคนเราหนีบ่บ่มจักคนแล้วลูกเด้อ
สาธุ
หนีบ่บ่มลูกมีอย่างเดียวคือปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเดินให้มันถือข้าง นรกสวรรค์มีจริงพอกำลังสิเฮ็ดให้ลูกให้หลานเบิ่งแล้วลูกเด้อผู้รักคนตกนรกบนดินก็ไม่รู้อืมด้วยอดีตชาติเฮาบ่สามารถที่จะรู้ได้ ว่าเฮาทำกรรมหยังมาได้ ตกมาในชาตินี้ก็เลยได้รับกรรมรับเวรลูกรับไปทะกรนะลูกเด้อเออ จักนอนกับวิกับวางดอกลูกวิวางไปกับที่พ่อแสงสว่างนะลูกเด้อนั่นแหละค่อยหอยค่อยแข็งกันไปทุกผู้ทุกคนมามาลูกเอาจะเริ่มจะเริ่มลูกเอาคือไรอีกว่าเมื่อไป
เอาเข้าไปแม่ลี่
ยืนเลยครับ
ต้องใส่ปู
เออมาลูกมาอืมอ่า มือจะฟูโสโสงามงามมาหาพ่อ
โอ้
คักแน่ มือจะผู้หน้าตาดีๆเนาะมาหาพ่อกระไรมือจะผู้สวยสวย คักแน่เนาะ
เป็นแต่ให้ติปบ่ปู่
คือคักคือไง พายพายกะตาบักเขียเดินมาเต็มกะตาผู้ได้พอว่ามันเข้ามาด่าเลยเพิ่งบักกล้วยว่าทันมาด้วยใจได้อีพอว่าทันว่า เออเพราะแข็งไม่หายว่าไม่ถามหาโชคหาลาภได้นักกันแล้วลูกเด้อ่
จ้าปู
แต่มากราบคารวะถึงสถานที่หอปูที่ปากขาวนะลูกเนาะ
จ้า
เออที่จะเริ่มจะเริ่มด้วยดอก
จ้า
ห้ามไม่ดีได้อยู่แล้วลูกเด้อ
จ้า
ไม่มีอะไรไม่มีข้อเขียนเวรให้ไม่มีมีแต่น้ำสังขารมาละเก็บออกออดแอบแอบอีพอว่าทัน
จ้า
สาธุให้ช่วงให้เศร้าเด้อ
จ้าจังไรสิช่วงสิเท่า
ในช่วงเข้าปู่
น้องสังขารนะลูกเนาะเออด้วยสังขารของเรา
เอ้ย
ที่เราเกิดเป็นคนเป็นมนุษย์มันยากจังสีละ น้อยกว่าเก็บแอวน้อยกว่าเก็บขาเวลาที่ลุกกองก้นก้นหัวกูได้
จ้า
ได้ไหมน้อยลุกได้ก้นกูนี่เขามาเอาดาบขืนก้อนนังว่า
แม่นปู่เอ้ย
อ๋อมาเป็นจังไข่ เท่าโพดเท่าเกินเนาะ
อ่า
อายุว่าสมพ่อเท่ากับเท่าเลยคนคู่มือ
จ้า
อ๋อ เดี๋ยวพวกอายุหัวใจเกิดทิพเก่าปี
เจ็ด
เอออายุหัวใจเกิดทิพเก่าก็คือต้องเท่ากับดอกกระเดีย กองก้อนขืนก้อนกับนั้นว่า เนาะ บ่เป็นหยังหรอกลูกว่าเป็นหยังแล้วลูกเราเพราะคือให้โชคให้ราบให้โชคให้หมานดูดัก
จ้าปู่ โอ้ ย ยิ่งใหญ่ปู่เอ้
เหลือคนหนึ่งมันบ่บ่
ย หนี้สินก็หลายปู่เอ้ย
เอายืน
มาทางไหนบ่
ต้องข
ตั้ง
ใช่ครับ
ทาง
เออบักเสียงเอกกูจักทายกูจักกูว่าบักเสียงเอก พ่อเกิดแล้วลูกนะ เออเขาเข็มไม่หายว่ามือเรา ถามหาโชคหาราบกับได้น้ำกันคือเก่า
อ่า
ขั้นถือทอกัน แต่ว่าถือว่าทอกันเมื่อไรทอเขานะ
โอ้ยแต่มันแม่นคัก
เออบ่ได้ทอเขาอีพอยอมชื่ออีพอยันเงินหมด
โอ้ยใจมันถือ
อันชื่อโตนึงกับเสียดายโตนึงเอากูคาดเอาคักคักดอกกูบ่กลับดอกกันว่า กูว่ากราบดอกผัดว่าที่
อืม
กูงบหน่อยผัดว่าอะไร
อืม
งวดนี้ว่าต้องกลับดอกงบหน่อยแล้วพ่อจัดให้
สาธ
จ้า
ุ
แล้วพ่อจัดให้กูมีงบหน่อยเลย
โอ้คือมีสุดพิเศษแต่เนาะปู่
จ้า
เออสำหรับคนงบน้อยเนาะอืม
<laughs>
เอาพอดูเนาะอืม
อยากได้งบหลายๆล่ะปู่เอ้ย
ลูกหลานก็มาด้วยใจด้วยจิตด้วยใจอีพอเออเทิงขาอ่อนอีพอว่าค่ะ
อืม
เทิงอยากมาเห็นกับตัวตาว่าค่ะ
อืม
เออ
เห็นตรงเห็นโตเลยเห็นเข้าตาพ่อไม่พอ
อืม
ถึงได้โชคน้ำกันนั่นนะลูก ถึงได้วิ่งได้ว่างได้ช่อยถางเนาะลูกเนาะ หากกระดอนข้อนกาตามาหาพอ น้ำมึงน้ำมั่งกับว่ามีอีพอเออไอ้ปวดผายเลยเขาว่า เมื่อนี่กับวันที่สิบสี่แล้วเนาะลูกเนาะ เมื่ออื่นวันที่สิบห้าเออ
แม่นอยู่
พอเสียหาย อีนั่งหราผ้ามูให้ร่มท่าน ท่านข่าวทานอาหารแห่งให้ผู้ที่เขาบ่ไม่ที่รู้ที่กิน ผูดผายข้างโลกเนาะลูกเนาะ เออผู้ใดอยากได้ก็ไปเอาแล้วลูกเด้อ พอให้ไปสามร้อยเก้าสิบห้าห่อหรือ
สามร้อยเก้าสิบห้า
สา
สามร้อยเก้าสิบห้าถุงก็ได้ห่อก็ได้ ถุงกับห่อกับเออคือกันเนาะอีนั่งนกไปเอาน้ำเผาเด้อ
จ้า
สามร้อยเก้าสิบห้าแล้วลูกเด้อ
จ้า
วันที่สิบห้าคือมืออื่นเนาะ
จ้า
เออมืออื่นก็คือวันที่สิบห้าเนาะ
จ้า
วันที่สิบห้าก็คือมืออื่นเนาะ
มื้ออื่น มื้ออื่น
แม่บอก
มื้ออื่นสิบสี่เลยค่ะปู่
ครับ
สิบห้าได้หรอ
อืมสิบห้า
ว่า
ครับสิบห้ากับสิบห้าครับ
โอ้ อีร่างร่างหอยเขาก็มันบ่ทันว่า เขาว่าทิพหากันนักทิพที บ่ทันเขาบ่ต้องนั่งขาพอ นั่งเผาลูกคู่มือคู่เว้นไหน
อืม
จิตใจร่องรอยไปทางไหนเนาะอีนั่งหลังมาคู่ท่านมาเนาะว่า เออพอทิพทีมามาทิพหาว่า อีนางนัทธา
ค่ะ
เมื่ออื่นวันที่เท่าไหร่
สิบห้าจ้า
เออจะถึงได้ไหม อีนางนั่งไว้สิบทีค่ะคุณครูคุณน่ะตอบว่าถือจักเทื่อ บ่ได้
เออนั่นจะคนนี้จ้า
บ่ได้เลื่อนชั้นนะเขาจะเจอบ่ได้ทำชั้นอยู่จังที ไปนั่งเผาพ่อเอาบักข้าวให้กินก็ว่า เลื่อนชั้นบ่ได้ เขาได้เลื่อนชั้นได้ดื่มหูจักว่าเขาเลื่อนเก่งนี่
ครับครับผม ครับ
เขาเลื่อนเก่งเขาก็ถึงพ่อไปฉันตัว
ครับผม
เลื่อนชั้นเลื่อนชั้น
โอ้เรียนเก่ง
ครับ
เหลือแต่อีนั่งหนักหน่อยละปึกหลายนั่งเผาพ่อดู
ครับผม
อืมเขาก็เลื่อนท่านไปหาอาจารย์นี่อาจารย์นี่นี่ปหนึ่งแล้วก็ปสองปสามเออตามขั้นตอนได้
ครับ
ขึ้นหม้อเลยติปู่
เออทางรับอีร่างรางน้อยปื้อได้ทำท่านอยู่เมื่อปีเมื่อชาติ
ครับ
สงสัยคือจะได้ทำท่านตลอดชีวิต นั่งเผาปูตาก็เลยนะ
ปู่อย่าหนีจากลูกแล้วกัน
นำร่างเงี้ยโตตัวพอว่าหนีไปใช้การจากของเราละได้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 ไปบ้านเก่าถอยบ่สนใจพ่อพ่อก็อยู่จุดเก่าของเรานะพ่ออยู่ในใจเสมอนะแม่บอก
ครับ
อ่า
มีแต่พวกนี้ละถึงไปได้ได้ได้โอ้ยบ่อยากจะยินแต่เพศทุกทายบ่อยากจะได้กินนะลูกเนาะ
อ่า
ครับ
แมวกินคือบ่ได้อยากเนาะไอ้พอแมวอยากบ่ได้กินแมวบ่อยากกินมันคือได้กินพอเออเพลงชุดท้ายนี่นะบ่มากหลายว่ากันอยากทำท่านเรื่องนี้ละพอว่าท่านบ่อยากเลื่อนท่านคือผู้อื่นหรอกว่าท่านอยากทำท่านคืออีนั่งหลากนอนอยากนั่งเผาอีพออยู่นี่ว่าท่านเนาะเออถามรักมือนี่ลูกหลานได้มากินมาทานเนาะลูกเนาะมาด้วยใจเป็นกุศลด้วยใจใช้ชาท่าได้มาหาปูตาปูคุ้มปูบุญคุ้มเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าท้องแห่งสถานที่หอปูชีผักขาวเออในเมื่ออีร่างนกหน่อยเขาอื่นอีร่างนกหน่อยได้มาหาอีพอแล้วว่าท่านสบายใจเลยคิดได้อีพอนอนกับบ่หลับน้ำตาไหลอยากมาหาอีพอหลายว่าท่านน้ำมันกับว่าไม่จักที่เฮ็ดจักได้เอาจังที่ไป
จังไดล่ะพ่อ
อีนั่งนั่งนอนไม่เงินจักบาทไม่จักบาท
สิบห้าบาทปู่
บางทีเองไม่จักบาท
มีเก้าสิบห้าบาทปู่
เลี้ยงแล้วรวย
ครับ
มีกี่บาท
มีหกสิบบาทปู่
โอ้อีนางแต่งโม
เก้าสิบปู่
เก้าสิบบาท
จ้า
อีนางราชาคิดก่อนว่าบ่ได้ถือว่ามาจักบาทไม่ว่าหูจักว่าแต่ว่าไม่จักสงสัยคือได้ยืมแต่งโง่ดูมามีกี่บาทอีนางราชาบอกมาเดี๋ยวนี้
เจ็ดสิบเก้าบาทจ้า
เจ็ดสิบเก้าเจ็ดสิบเก้าก็ยืมเขาคือเก่าเพราะว่าบ่ได้ถือมาจากบาท เดี๋ยวคือให้ค่าน้ำมันอีนั่งหนุกหน่อย ดื่มผู้ใดบ้าง เดี๋ยวคิดแต่ร่างหน้าเบิ่งก่อนเด้อ ของอีร่างหน้าหน่อยจักบาทก่อน
สิบห้า
เทปหาหน่อยพูด เขาบอกเสียอีกจักบาท
เก้าสิบห้าปู่
อืมใครเลยเอาจังสิเอามาให้พ่อกันนะ
ครับ
เอาเรื่องมาท้องคายรถที่เจ้ามีมาล่อมาถึงดื่มเขาอีกมาล่อว่า
ให้ปู
เอาใช่
เอามา เออเก้าที่หาว่าต้องพ่อเรา เอาไปค่าน้ำมันเก้าที่หา
เอาน้ำมัน
มาค่าน้ำมันถือว่าพ่อฉลาดเนาะ
บ่ต้องทอดมันบ่ปู
ไม่ต้องทอนเก้าสิบห้าเต็มเต็มเลย
บ่ต้องกลับแม่นบ่ปู
โอเควะ จังแทนตัวพ่อฉลาดขึ้นหนัง พ่อว่าตกจักบาทเนาะว่าท่าน ฉลาดอีหลีเลยอีพ่อว่าท่านเอาแล้วมาเขียนเอกถือ เก้าสิบห้า นั่นตัวเห็นว่าไรไปบาท
สำหรับคนสำหรับคนทุนหน่อยบ่ปูนี่
สำหรับคนไม่มีงบ
เออครับคนงบน้อย
ครับ
เออคนงบหน่อยต้องเอาไปเก้าห้า โต๊ะข่าวโต๊ะข่าวเลย
สาธุ
ให้ได้เร็วเด้อ ให้ได้มาเก่งมาท่าน
ครับสนใจบูชาพระสังกัจจายนะครับ ติดต่อทางช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมสำหรับคลิปนี้ เสี่ยเอกสวัสดีครับ